Go ตอนนี้เราอยู่ที่
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ
เราได้โดนัทมาสองกล่อง
พาน้องมา
เดี๋ยวเราไปทำผมต่อ เดี๋ยวไปดูทรงใหม่กัน Let's go อืม มาแล้วครับบาสมาตอนนี้เราข้ามช็อตนะครับผมแปลงร่างเรียบร้อยตอนนี้บีลีนอนไปแล้ว แล้วนี่คือช่างผมของเราครับ
อีกแล้ว
โบฟอสวัสดีครับจานอฟ let's go แกงแกงคือเป่า <laughs> วันนี้มารบกวนห้องจานอฟวันหนึ่งทำผมฮะแกงแกง
ในรอบหนึ่งปีที่มาห้องนี้นะ
โอ้หนึ่งปีไม่เจอกันนานมาก คิดถึงมากไหมเพื่อน
ถึงเพื่อน
คิดถึงมากไปมึงก็แค่เติมนะเพื่อน
เย้
let's go
แพ้เธอนะไปฟังนะ
เพื่อ แพ้เธอครับฝากด้วยฝากด้วย
แพ้เธอนะ
ไปแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนนี้ผมชี้ฟูแล้วไม่ใช่จานชี้ฟูฮะนี่ไม่ใช่มากังฟูแพนด้านะเพื่อนมึงใจเย็นนะแก่ รับหัวตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามารอ ตอนแกะกันดูฮะ ดูเป็นไง
ไปไปแกะเลย
อ้าวไปแกะเลยเหรอ
แกะเลยตรงนี้ก็ได้
โอเคมาเรามาแกะผมกันดูดีกว่าครับ ช่วงเวลาแห่งการลุ้นครับ เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง
ยังไม่เสร็จนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องลงอีกตัวนึง
<laughs> รอบแรกครับ
กูเคย live in life ฟินไลเอเย็นออกไปเอาซ้ายไปกูฮอปไปในแฟนคากูกูเอาไปขี่เล่นกูกำลังทริปบีเกมตอนนี้สายตาของกูมันเปลี่ยนเลน I'm a young kid Thailand Everybody know กูมาจากเอเชีย
เนี่ยนี่คือเราแกะเสร็จเรียบร้อยครับโว
แล้วเราก็ต้องลงน้ำยาอีกตัวนึง
้ อ้าวรอต่อนะทุกคน เดี๋ยวมารอต่อว่าเป็นยังไงนะออกมาคืนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเยี่ยวทำผมอยู่นะเพื่อน Do it น้ำยารอบสองครับ นี่ตัวเดียวกันไหมครับ
คนละตัว ตัวเมื่อกี้นะครับ มันทำให้ผมอ่ะ โดนดัดไป
ครับ
ส่วนตัวนี้คือล็อกให้มันไม่คลาย ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับผม
โอเคครับ ระหว่างนี้ให้เขาทำงานก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันดีกว่า โอ้โหนี่ยังไม่เสร็จนะผมรู้สึกผมเท่มากเลยทุกคน เดี๋ยวลงน้ำยารอบสองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนแห้งกัน เสร็จดีเป็นยังไง นี่ครับนี่คือหลังเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห ถูกใจใครบอกผมเป็นเกย์นะผมแม่งตบ ใช้งานได้ครับ จานอฟเบบี้ตัดผม mix master อัดเพลง feat เพลง
สภาพช่างก็อยู่สภาพนี้นะครับผม ดูยังไม่อย่างกับขอทานเลย
<laughs>
ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพื่อนกูเป็นลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าคนที่มึงไม่รู้จักกูไม่อยู่สภาพนี้หรอก
เออ เออ
อันนี้ชิวอันนี้ชิวเพื่อน
ชิวอะชิวโอเค มาถ้าอยากให้จานอฟเปิดหัวนมก็บอกได้ฮะจะได้ชิวให้
mini heart ครับ
<laughs>